สวัสดีคุณผู้ชมช่อง MustKnowStory ทุกๆท่านนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันนะคะ คลิปนี้แอดก็อยากจะมาแชร์การรับประทานผลไม้แปลกๆครั้งแรกเลยนะคะของแอด เป็นการรับประทานลูกกระบองเพชรค่ะ ไม่ทราบว่าเคยมีใครได้รับประทานกันมาบ้างหรือยังคะ ภายนอกของเขาก็จะคล้ายๆกับเปลือกของลูกแก้วมังกรนะคะ บางลูกก็ค่อนข้างจะเหี่ยวไปแล้วค่ะ เปลือกก็เลยเป็นย่นๆนะคะ แต่เนื้อข้างในก็ยังชุ่มฉ่ำดีนะคะ ไม่เละ เมืองไทยเราไม่ทราบว่ามีขายหรือเปล่านะคะ แต่แอดไม่เคยเห็นค่ะที่เมืองไทยของเรา ดูจากหน้าตาของเจ้ากระบองเพชรภายนอก ก็ดูโอเคนะคะ สามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ ชาวต่างชาติก็นิยมรับประทานกันนะคะ ถ้าใครได้เคยลองชิมมาบ้างแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง ดูหน้าตาข้างในกันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรหลังจากผ่าออกมาแล้ว หน้าตาก็จะคล้ายๆแก้วมังกรเหมือนกันนะคะ บางทีก็ดูคล้ายๆกับลูกฝรั่งเหมือนกันค่ะ ก็ถึงเวลาที่ต้องมาลองชิมกันแล้วนะคะ แอดก็ได้ลองชิมไปคำสองคำค่ะ ปรากฏว่ามันหวานมากเลยนะคะ หวานกว่าลูกแก้วมังกรเป็นสิบเท่าเลยค่ะ แอดนี่ติดใจเลย คิดว่าจะไปลองหาซื้อมารับประทานอีกเรื่อยๆนะคะ ประโยชน์ของเจ้ากระบองเพชรนี้ก็มีหลายอย่างมากเลยนะคะ อย่างเช่นการช่วยลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่ร่างกาย การช่วยสลายไขมันเก่า การควบคุมการอยากอาหาร ช่วยลดน้ำหนัก ไฟเบอร์คุณภาพสูง มีกรดอะมิโน วิตามิน บี สาม และไฟเบอร์ช่วยลดคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ และช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามิน เอ ลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นในการช่วยการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยลดกระแสน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ดีในผู้ป่วยโรคเบาหวานเลยล่ะค่ะ ให้คุณผู้ชมลองหาโอกาสรับประทานกันดูนะคะ จะได้รู้ว่ารสชาติมันอร่อยถึงเพียงไหนนะคะ แล้วยังไงเล่าสู่แอดฟังบ้างนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงถูกใจกันหรือเปล่า ในโอกาสหน้าถ้าแอดได้เจอผลไม้แปลกๆ แอดจะนำมารีวิวให้ทุกๆคนได้ดูกันอีกนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความเพลิดเพลินในคลิปนี้นะคะ เบาๆสบายสมองค่ะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืม โปรดกดปุ่มติดตามนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารของทางช่องนะคะ แล้วก็จะนำเสนอคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจออกมาเรื่อยๆค่ะ สำหรับพวกเราชาวแฟนคลับของน้องทั้งสองใบ รับรองว่าถ้าแอดได้รับข้อมูลข่าวสารของน้องทั้งสองใบเมื่อไหร่ แอดก็จะนำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันทุกๆครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราต้องร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางคุณพ่อให้กับทางศูนย์นะคะ เพื่อให้เขามีเมตตาปราณี คืนน้องทั้งสองใบให้แก่พวกเราค่ะ ตอนนี้ก็ขอให้พักผ่อนกันนะคะ ไว้รอติดตามข่าวสารในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ